สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะมื้อนี้เกลำไยกับมาตามต่อแนวทาง แม่เขียวต้นยางเด้อค่ะเด้อจุดธูปจุดเทียนดอกไม้น้ำเปล่ามาถวายเนาะค่ะเนาะขอโชคขอหมานแนวทางตัวเลขล่ะค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขแนวทางเดี๋ยวสิพาเบิงพาจ้องไปนำกันเนาะค่ะเนาะท่านใดตาดีหรือมีโชคก็จะเห็นตัวเลขล่ะค่ะเอาขอส่องตัวเลขเบิ่งอีกคักๆจักบาทกันนะ อาเทียผู้เพิ่นเห็น ค่ะส่องเบิ่งเด้อค่ะเด้อแนวมื้อนี้ก็ตา ไผตามันเนาะค่ะเนาะตามีโชคก็จะเหลียวเห็นตัวเลขมองเห็นตัวเลขค่ะ เจ้ลำไยก็จะจ้องเบิ่งให้จัก สองสามนาทีเนาะเอา อันนี้ก็สิอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดหนึ่งถ้าแป้งไว้แล้วขอแม่เขียวแล้วล่ะ ถือเอาอุปกรณ์เท่านะ ถือเอากระ ปิดฟืนปิดไฟไปพร้อมบานเนี่ย ขอส่องแนวทางตัวเลขตามที่เบิ่งอยู่นี่เห็นอยู่นี่ก็ว่ามัน เลขแปดล่ะค่ะ แปดสาม แนวทางตัวเลข อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ต่างๆล่ะค่ะบริเวณ ป่าย่าง เขามาส้มตัวเลขเพิ่นกะเฮ็ดกะสร้างไว้ แน่ล่ะค่ะ ปลูกเถิบปลูกหยังไว้ให้แม่เขียวเพิ่นเนาะเพื่อหนาฟ้าหนาฝนหลบฝนเก็บ เข้าของหลบฝนแต่ก็ยังบ้านในแล้วได้เสร็จล่ะค่ะ หากได้โชคได้หมานก็มาซอยกัน มุ่งหลังคาให้แม่เขียวเด้อค่ะเด้อได้โชคได้หมานก็จังมาคอย สมทบทุนสร้าง มุ่งหลังคาให้แม่เขียวนำกันต้นยางใหญ่ล่ะค่ะแม่เขียวเนาะเพิ่นก็เคยให้โชคให้หมานตัวเลข ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางล่ะค่ะ ขอโชคขอหมาน ตาดีกะเบิ่งจ้องไปนำกันเด้อค่ะเด้อล่องจ้องล่องเบิ่งไปนำกันล่ะตัวเลขจะเป็นตัวใดกะตามสายตาเนาะแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนสายตามองกะจะเห็นบ่คือกันล่ะค่ะเอาจ้องเดี๋ยวเกลำไยจะขยับกล้องไปใกล้ๆค่ะ ขยับกล้องไปใกล้ๆทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะจะเห็นเป็นตัวใด ตามที่เห็นนี่นี่ก็ว่ามันแปดเนาะค่ะเนาะบ่แปดกับสามละตามที่เบิ่งอยู่ไกลๆงอ
มันเป็นคือสามสามแล้วก็สุดท้ายมันเป็นศูนย์นะ
ๆตัวน้อยบ่
อืม นั่นน่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ละสาม
อ่าถ้าก็จ้องเบิ่งคักๆค่ะแต่ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลเนาะก็ลองจ้องเบิ่งล่ะค่ะแนวทางตัวเลข จุดนี้หรือจุดอื่นๆก็สิบ่ได้ไปส่องเบิ่งอีกล่ะค่ะเคยมาส่องจุดนี้เนาะค่ะเนาะ จุดนี้เพิ่นก็ให้เห็นชัดแล้วงวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะ มันจะเห็นชัดส่ำใดก็ให้ขึ้นมา
ลงมาเถินแม่เอ้ยเห็นชัดๆเด้อบาดนี้
เอาส่องเบิ่งคักๆ
เอา สามตัวไปเลยเป็นหยังฮึ คือว่ามีสามตัวอยู่ดิ
ส่องไกลๆค่ะ มองจ้องเบิ่งดีๆค่ะ ตาโชคตาหมานก็จะเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งหลายๆจุดหลายๆหม่องล่ะค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่เพิ่นบ่เฮาบ่ทันได้มาเอาของเพิ่น
แม
แม่นบ่
่นอันนี้เป็นปีใหม่แล้วละบานนี้ก็มาขอโชคขอหมานใหม่ละผ่าน
อืมปีใหม่ดิ สามก็บ่หายอีกคือเก่าล่ะ
ผ่านไปแล้วก็ปีเก่า
เกียใหญ่ สามก็บ่หายคือเก่าเออเบิ่งจักไกลๆก็สามก็บ่หายคือเก่า
เบิ่งแตปีเก่าผลบัดนี้มาปีใหม่แล้วก็เขามาส่องตัวเลขแนวทางอีกเด
อืม อืม โอ้เพิ่น้
อบานนั้นเป็นตัวใดกันแน่ ก็ให้เห็นชัดๆโหลดผู้เพิ่นสิซื้อหวยรวยเบอร์ก็ให้เพิ่นเห็นเด้อแม่เขียวเด้อ ก็หวังพึ่งผ้า เจ้าที่เจ้าทางเฮาเนี่ยล่ะให้โชคให้หมานได้หน่อยได้หลายก็แล้วแต่กำลัง ผู้ซื้อล่ะค่ะแต่ก็ให้ตัวเลขให้มันแม่นๆเนาะค่ะเนาะขอตัวเลขแม่นๆ ตัวเลขแม่นๆตัวใดกะ ขอแม่เขียว ให้เห็นนำกันชัดๆ
สามศูนย์ใหญ่ ออกมาคักๆเลยบัดนี้ มาเบิ่งอยู่นี่สามศูนย์คักๆอืม
บ่ เห็นที่แรกปักกะไกลผลกับมัน
อืม นี่ตัวสามนี่ตัวศูนย์ เบิ่งบาดนี้เอา
อืม
แม่นบ่
อืม
อืมสามศูนย์ก็คักเลยนะ เพิ่นให้มาปีใหม่เด้อนี่
สามศูนย์หรือแปดสามเนี่ยล่ะที่เห็นเพราะว่ามันเป็นคือแปดแล้วก็เป็นคือสาม
อืม
ตรงงอๆเนาะ
อืม
แนวทาง อันนั้นก็จะจ้องจุดอื่นถ้าเบิ่งจุดอื่นอีกบ่
เอาเอาจุดเดียวนี่ล่ะจุดเดียวนี่ล่ะ
ส่องหาอีกก็นะเทียมีตัวเลขอีก นี่บริเวณรอบต้นล่ะค่ะ
นี่ไหมเบิ่งจังซี่ก็สามคือเก่า
บริเวณรอบต้นเบิ่งไก่เบิ่งไก่ก็สิได้ ส่องไปกันนะด้านนี้ก็นะอ่ะ
มึงเบิ่งในกล่องเจ้าจะไปใกล้ปานนั้น
แปดต้น
เจ๊เยอะว่าต้องไปใกล้ปานนั้นแม่งเลยได้ไหมเบิ่งจังสิแม่
แปดตัวไหนเห็นยังได้กับแปดป้าเลขแปด ส่องมาอีกกันนะบาทมันก็คักกันนะบาทนี่
อืมเอา เอาคักๆเลย
ที่เขาไปเบียดคักๆมาบาท
อืมนี่ละของแท้เจ้ลำไยมาหาเลยนี่
หาเราก็สิซื้อตัวบาทนี่กันบ่มีผู้ใดซื้อนำก็สิซื้อเอาเด้อบาทนี่ตัวนี้เห็นคักแล้ว
อืม อ่า
คักปัญญังเลขแปด แปดแปดแปด
อืม
ที่เห็นชัดๆนี่คือแปดละ
ก็ตาไปตามันเนาะ
เออ ถ้ามีโชคมีหมานก็ให้ได้เด้อบาทในทาง เอฟ ซี ก็ได้พามาส่องตัวเลขแนวทางแม่เขียว ก็ให้เห็นชัดๆโหลดผู้ใดเขามาส่องนำกันก็ให้เห็นให้ได้โชคเด้อทาง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางต้นย่างไงเฮานี่ล่ะค่ะต้นใหญ่คัก ให้โชคให้หมานก็อยู่กับสายตาแต่ละคนเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นสิให้ คันเพิ่นสิให้ก็สิเหลียวเห็นแบบชัดเจนล่ะค่ะแนวทางตัวเลข แนวทาง ความเชื่อแต่ละคนเนาะค่ะเนาะบางคนก็สิเชื่อท่านใดเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะค่ะเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะ หาเถื่อมีโศกมีหมานนำเพิ่นก็สิได้เห็นตัวเลขแบบชัดเจนล่ะค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อขอ แนวทางแม่เขียว เพราะว่าไทบ้านเพิ่นเคยได้เรื่อยล่ะค่ะเพิ่นก็ได้เรื่อยอยู่ เขามาท่าแป้งกันหลายจุดหลายบอนพุ่นล่ะค่ะบ่ขาดจักเถื่อค่ะ
อืม
เครื่อง
อันนี้ก็ว่าโพะคักเลย
เครื่องไหวดอกไม้น้ำเปล่าหยังกับเขามาไหวกันเรื่อยล่ะค่ะเพิ่นมาหาขอแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เป็นบางคนล่ะค่ะผู้เพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็จะมองเห็นตัวเลข ตัวเลขก็มีหลายจุดหลายบอน มานี่ก็จะขอซองจุดเดียวนี่ล่ะก็จะขอ แนวทางนำแม่เขียวลงมา เปิดเผยตัวเลขให้เห็นชัดๆโลดจุดนี่ละว่าต้องให้หลายจุดละเอาจุดเดียวเด่นๆนี่ละ สิให้ทาง เอฟ ซี เห็นตัวใดกะลงมาและเด้อแม่เขียวเด้อมานี่นำ ความโศกความหมานลงมาโหลดบาทนี่ตัวเลข ทุกท่านทุกคนก็ล่อค่อยถามข่าวอยู่ไปเบิ้งเลขต้นย่างไปผันวะ ไปเบิ้งแล้วบอกมาให้นำในเด้อว่าสั่นผู้เพิ่น ฝากแนวทางมา ก็เลยต้องมาตามต่อให้ทาง เอฟ ซี ล่ะค่ะผู้เพิ่นถ่าผู้เพิ่นล่อค่อยก็มีก็เลยมาตามต่อตัวเลขเนาะ เขามาเบิ่งเด้อบาทนี่เห็นเป็นตัวใดแน่บ่เนาะ ตัวเลขมานี่ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ความมืดความสว่างก็ล่องเบิ่งไปละค่ะ หากเฮ็ดแสงมืดมืดแน่ก็จะเหลียวเห็นเป็นแบบหนึ่งสว่างแน่ก็จะเป็นแบบหนึ่งก็ล่องเบิ่งไปค่ะ ตามที่เบิ่งที่แหลกมองไปก็เห็นแปดนั่นแหละกับสามนั่นแหละเบิ่งผ่านกล่องหรือเบิ่งผ่านตาเปล่าก็ว่ามันเห็นตัวเดียวกันอยู่ค่ะวันนี้เพิ่นกะซองจุดนั่นเด้มีอีกมันบ่
อืม อืมเออว่าแต่ถ้าแปลงนะ
อาถ้าเป็นจุดนี้กันนะเออจุดนี้ใหม่ๆนี่ค่ะมีหลายจุดหลายหม่องค่ะผู้เพิ่นมาซองมาเอาแต่ละคนนั่นน่ะค่ะเนาะแต่ละคนก็มาเอาซองหาหลายหม่องหลายจุดค่ะมื่อนี้ก็เขามาซองเด้อค่ะเด้อมาซองมาขอแนวทางนะแม่เขียวค่ะ
บ่มีหยังเลยเดี๋ยวบัดนี้บ่มีตัวเลขตั่ว
นี มีมีเอาเทียน
อืมบัดอืมบัดนี้เนาะ
เทียนมาซองบานเนี่ยเทียนมาซองเออมันเนี่ยแก่งามตัวเนี่ยมาพิงกันสิผ้าลมถ้าแป้งบ่ลายบ่
หลายตัวเนี่ย
เด้
อืม
หอมแป้งแต่ละแป้งเฮาเทสมือให้นะสิเป็นผู้ท่ากัน เปิดไปไอ้พ่อสิท่าเองเด้อบะนี่แม่เขียวเอ้ยขอท่างามๆกันนะบะนี่จังน้อยนะสิท่ามองเดินเดินดำดำนี่ว่าทางามๆให้หอมๆบานก็ให้เห็นดอกบานสิออกปองใดก็ออกมาบานนี่เขามาซองมาจ้องน้ำกันเด้อตัวเลขบานแม่เขียวเพิ่นก็สิให้เห็นอยู่เด้บานนี่คอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอืมซองมาหาแล้วเจ้าไว้ดีๆกำลังแกงซองมาเปลี่ยนสีขาวๆเห็นบ่
บ่เห็นตัวนี้
จุดนี้บ่เห็นติ
อืมบ่เห็นอืมอืมจุดนี้เห็นอยู่เห็น นิดหน่อยอยู่ อืม เป็นหาสามมัน
แปดแล้วเลี้ยวไปกับแปด แปดแปดแปด แปดเจ็ด
อืม
มันอยู่กับตาไผตามันแม่อ้าพากันจ้องเด้อค่ะเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองจ้องเบิ่งล่ะค่ะ ก็จะเห็นว่าคือกันเนาะแต่ละคนมันเป็นศูนย์หาตัวนี้ ศูนย์กับหา หานั่นก็สัตว์ศูนย์ก็สัตว์บานนี่ โอ้ศูนย์หาเลยมองนี้ก็เป็นศูนย์หาหือ หันไม่เห็นเป็นศูนย์หาเลย เอาก็สิเห็นกันคักละละบาทเนี่ยก็สิขออวยโค้งละ เห็นละเห็นละ อันศูนย์หา อะไรดีๆก็สิเห็นเป็น สอง สองมาอีกด้วยทาง สองมาสองมาผู้คนเห็นเพิ่นสิเห็นอยู่ เห็นไหมหาเห็นบ่เลขหา
อืม
นี่นี่สิสี่หาให้เบิ่งกันล่ะมือกับกล่องบ่ซื้อกันนี่หาเห็นบ่นี่
อืม
หา นี่งองอนี่หา อันนี้ก็ว่าศูนย์ก็ได้อันบ่ว่าก็ได้อันนี้แต่ว่าหา ห้าห้าห้า ตัวทั้งหน้าศูนย์ก็ได้สองก็ได้ แต่ว่าอยู่มองหันเห็นเป็นแปด
อืม
อ้าวเบิ่งสองหม่องเห็นเป็นตัวเลขคนละหม่อง หม่องนี่ตามสายตาเกลำไยเบิ่งก็ว่ามันศูนย์หานั่นล่ะ แต่หม่องนี่เห็นเป็นแปดสาม แต่ทางอื่นทาง เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะขอมาขอซองขอจ้องเบิ่งอีกกันนะบาทเนาะให้ทาง เอฟ ซี เบิ่งคักๆล่ะค่ะบาทที่นี่ก็สิขอ ลากลับบ้านเด้อหากท่านใดเห็นแล้วก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันล่ะค่ะ ขอโชคขอหมานนำแม่เขียวแล้วก็ให้ได้โชคได้หมานเด้อท่านใดเข้ามาก็ได้ มาส่องตัวเลขแนวทางขอโชคขอหมานแล้วเขา เต็มเต็มโหลดงวดนี่สองตัวสามตัวจังใดกะเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นเคยได้เพิ่นก็ได้ล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่เคยได้ก็สิบ่เข้ามาดอกค่ะอันนี้เพิ่นเคยได้อยู่ ชาวบ้านเพิ่นเคยได้เรื่อยอยู่เพิ่นก็คือต่อเนาะก็เลยเข้ามาหาค่ะ ก็เลยเข้ามาหาแนวทางนำแม่เขียว ผู้เพิ่นเคยได้เพิ่นก็ได้ตลอดค่ะ ได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเนาะเอาบัดนี้เราก็สิขอลา กลับละ ตัวเลขก็เห็นนำกันสุผู้สุคนแล้วเนาะ อ้าวแม่เขียวก็สิขอลากลับเด้อบัดนี้ก็เห็นคักแล้วล่ะว่ามันแปดสามกับ ศูนย์ห้านั่นล่ะคันแม่นตัวนี้ก็ให้ เขาเต็มเต็มแล้วเด้อบัดนี้ลูกหลานก็สิไปซื้อไปหาไว้อยู่ดอกขอแล้วขอซื้อไปหาไว้ได้ขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเพราะว่าขอหม้องใดก็เคยได้อยู่ ทาง เอฟ ซี ก็เสียน้ำกันสุผู้สุคนแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เจ้ลำไยก็สิขอลากลับบ้านเด้อก็ฝากทุกท่านทุกคนก็ให้โชคๆหมานๆน้ำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ